สวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีนะคะคุณอัดนะคะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะคะก็มานำความรู้เพิ่มเติมนะคะที่จะมีการมาพูดถึงในเรื่องของภาษีซื้อต้องห้ามนั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเข้าใจความหมายของภาษีซื้อต้องห้ามกันนะคะว่าเอ๊ะคำว่าต้องห้ามมันมีอะไรบ้างหรอนะคะหลายอย่างเลยนะคะที่มันเกี่ยวข้องกับคำว่าต้องห้าม ค่าใช้จ่ายต้องห้ามภาษีซื้อต้องห้ามมาหลายสิ่งนะคะวันนี้หยิบมา1ตัวก่อนนะคะส่วนท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะฝากทักทายกันเข้ามาสักหน่อยหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็น พิมพ์คำว่าอะไรดีพิมพ์ว่าอะไรคะพี่โคกนะจ๊ะหรือคิดถึงนะคะ <laughs> เป็นคนชอบเป็นคนบอกว่าคิดถึงนะคะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เราพูดคุยกันและที่สำคัญนะคะที่วันนี้เนี่ยจะมาแบ่งปันนะคะคือ จะมาพูดถึงเรื่องเอกสารที่ทางกรมสรรพากรนะคะมีการแจกอยู่ในเว็บไซต์ของกรมสรรพากรด้วยนะคะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงค่ะจะขึ้นเอกสารให้นะคะ ซึ่งในเอกสารอันนี้เนี่ยทุกคนสามารถ เข้าถึงได้นะคะ เราเรียกว่าเอกสารค่อนข้างดีเลยนะคะเดี๋ยววันนี้จะเอาลิงก์มาแจกให้ด้วยเช่นกันนะคะแต่ประเด็นเลยก็คือว่าวันนี้เราจะมาไล่เรียงในเรื่องของหลักการและเหตุผลและทฤษฎีแต่ว่าในเรื่องของประเด็นปัญหาต่างๆโอ้โหนะคะมากกว่า50ประเด็นปัญหาที่วันนี้มีการเตรียมเพื่อที่จะเข้าไปเรียนกันนะคะสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะสมาชิกในการลงทะเบียนเรียนออนไลน์ภาษีพื้นฐาน ห้องเรียนกลุ่มปิดที่เราจะมาปูตั้งแต่โอ้โหภาษีมาเกือบเดือนแล้วนะคะใช่ไหมคะทีมงานเกือบเดือนแล้วเนาะประมาณสักต้นเดือนนะคะปูมาตั้งแต่ภาษีเป็นอะไรยังไงยื่นแบบให้กับกรมสรรพากรยื่นยังไงกรอกยังไงโอ้โหลงพื้นฐานมาโดยตลอดนะคะแล้วมีการเพิ่มจำนวนการเรียนเข้าไปด้วย คุณคะบอกได้เลยค่ะว่ารอบนี้นะคะภาษีพื้นฐานคนที่ลงทะเบียนมานี่คือคุ้มมากเพราะวันนี้วันพฤหัสใช่ไหมคะพฤหัสที่18วันอังคารหน้าแล้ววันพฤหัสหน้าอีก3ครั้งที่จะไลฟ์ตอบปัญหาภาษีอีกเต็มไปหมดเลยนี่มีให้ไปแอบดูนิดนึงเดี๋ยวเปิดนะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวดิฉันเปิดหน้าจอสำหรับคำถาม อันนี้เป็นคำถามวันนี้นะคะเกี่ยวกับ VAT นะคะภาษีซื้อต้องห้ามที่จะไปไล่เลียงตอบโอ้โหมหากาพย์แน่นอนวันนี้น่าจะยันถึง4 ทุ่มบอกเลยนะคะดังนั้นใคร ลูกเล็กนะคะเร่งเอาลูกเข้านอนหรือว่าคุณฟังไปก่อนเพลินๆนะคะแล้วเดี๋ยวมาไล่ดูก็ได้วิดีโอไม่ได้ลบ แต่สำหรับหน้าแฟนเพจวันนี้นะคะก็กลับเข้ามาตรงนี้สำหรับหน้าแฟนเพจวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องหลักการและเหตุผลสักนิดหนึ่งนะคะตามที่มีการบอกไปในหัวข้อว่าเราจะพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับภาษีซื้อต้องห้าม ประเด็นเลยเนี่ยนะคะต้องเข้าใจอยู่2อย่างนะคะอย่างแรกเราเรียกกันว่าต้องห้ามก่อน คำว่าต้องห้ามเนี่ยมันเป็นคำที่นะคะเอามาใช้กับเอกสารทางการค้าบัญชีหรือข้อมูลทางบัญชีเพราะว่าคำว่าต้องห้ามนี้เนี่ยจะบอกนะคะว่าต่อให้คุณมีบิลมาถูกต้องคุณจ่ายเพื่อกิจการจริงๆแต่กรมสรรพากรบอกว่า no ไม่ให้ใช้ ประเด็นก็คือเฮ้ยจ่ายเพื่อกิจการจริงๆแล้วมีบิลใบเสร็จใบกำกับถูกต้องไม่ให้ใช้ นั่นหมายความว่าคำว่าต้องห้ามคือต่อให้เอกสารถูกต้องมานะในระเบียบของกรมสรรพากรบอกว่าอันนี้ห้ามใช้ เคลียร์แต่กลับกันอีกทิศทางหนึ่งอีกเวหนึ่งคำว่าต้องห้ามคือเฮ้ยที่ห้ามเนี่ยเพราะบิลเอกสารต่างๆไม่สมบูรณ์ วันนี้ก็เลยแค่มาอธิบายเรื่องของความหมายคำว่าต้องห้ามก่อนนะว่าคำว่าต้องห้ามคือแบบนี้ทั้งสมบูรณ์นะจ๊ะแต่ ไม่เข้าเงื่อนไขที่สรรพากรกำหนดเขาก็เลยห้ามใช้กับสองโอ้โหเอกสารไม่สมบูรณ์แน่นอนไอ้ตัวเอกสารไม่สมบูรณ์คุณก็รู้แล้วว่ามันห้ามไม่ให้ใช้นะยกตัวอย่างแบบนี้ แค่ยกตัวอย่างนะเดี๋ยวน้องๆทีมงานตากล้อง 3-4 คนที่คุณนั่งฟังดิฉันสอนบัญชีภาษีได้เขาตอบด้วยนะคะนะเอ๊ะตอนนี้มีคนเข้ามาหรือยังนะไม่รู้เลยนะเข้ามาแล้วใช่ไหม300 กว่าท่านที่กำลังเรียนอยู่และบวกตากล้อง1 2 3พี่ส้มอีก1เป็น4ท่านนะคะเดี๋ยวช่วยกันตอบนะคะถือว่าคุณอยู่ในห้องส่งโอเคไหมคะนะคะ ลองดูนะคะพี่ดาผู้จัดการดิฉันนะคะคุณ นั่งทำงานที่ออฟฟิศอยู่ลองนะว่าเป็นต้องห้ามแบบไหนนะคะต้องห้ามแบบสรรพากรห้ามใช้หรือต้องห้ามเพราะเอกสารไม่สมบูรณ์นะคะตอบว่า1กับ2ก็แล้วกัน1คือเอกสารถูกต้องแต่ห้ามใช้ กับ2เอกสารไม่สมบูรณ์สมมุติกรณีที่1คุณเนี่ยกำลังนั่งทำงานอยู่แล้วปริ้นเอกสารปื๊ดปื๊ดปื๊ดกระดาษหมดแล้วไม่ได้สั่งออนไลน์หรือไม่ได้ไปแมคโครโลตัสบิ๊กซีเปล่า เดินไปเซเว่น อันนี้ค่ะโบกวินมอเตอร์ไซค์ไปเซเว่นไปซื้อกระดาษ A4 มาแพ็คหนึ่งกลับมาปริ้นต่อเพื่อที่จะออก quotation ให้ลูกค้ากระบวนการเท่าที่ได้ยินคือ โบกวินมอเตอร์ไซค์ไปเซเว่นเพื่อไปซื้อกระดาษมาปริ้นให้ลูกค้าใช่ไหมพี่ดา คำถามคือค่าวินมอเตอร์ไซค์เบิกได้ไหมคะ ได้ไหมคะได้มีบิลไหมคะ ไม่มีบิล ไม่มีบิลใช่ไหมแต่เบิกได้แปลว่าโอเคมันเป็นค่าใช้จ่ายได้แต่มันไม่มีภาษีบิลเบิลไม่มีเป็นประเภทที่2ใบเสร็จเซเว่นที่เราไปซื้อกระดาษมารีมหนึ่ง เบิกได้ไหมคะพี่ดา กระดาษที่เอามาปริ้นเบิกได้ไหมคะ เอามาเบิกได้ ใบเสร็จปกติเซเว่นจะเป็นใบเล็กๆใช่ไหมคะเป็นใบเล็กๆนั่นแหละเขาเรียกว่าใบกำกับภาษีอย่างย่อใบกำกับภาษีอย่างย่อใช้ทางภาษีซื้อไม่ได้แต่ใช้เป็นค่าใช้จ่ายบริษัทได้แต่กลับกันในวันนั้นคุณจำได้เอาใบกำกับภาษีอย่างย่อวิ่งไปที่เซเว่นแล้วบอกว่าช่วยออกใบกำกับให้หน่อยอันนี้ค่ะที่อยู่บริษัท นึกออกไหมคะแล้วก็ฝากเขาพนักงานเอาไว้เดี๋ยวคุณมาเอาวันไหนก็ได้เพราะว่าบางทียืนรอแล้วคนมันเยอะกว่าพนักงานจะออกให้มันก็ช้า พอเป็นใบเสร็จใบกำกับออกมามีชื่อบริษัทเรามีชื่อของเซเว่นสาขานั้นมีเอกสารว่าเราซื้อเอกสารมาปึ้งนึงนะแม่ มีเอกสารถูกต้องคำถาม สมมุติว่า A4 เนี่ย100 แวต7 บาท ใช้เป็นค่าใช้จ่ายได้ไหมเมื่อกี้ตอบแล้วว่าได้ใช้แวต 7% นั้นได้ไหม ฟังยาวมากตากล้องตาลอย คราวนี้ไปขอใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบนะนึกออกไหมคะทุกท่านนี่กี่ท่านนะกี่ร้อยท่านนะ300 กว่าท่าน400คุณว่าเคสเนี้ย เป็นค่าใช้จ่ายได้แล้วแวต 7% เนี่ย จากที่เราไปขอใบกำกับมาเต็มรูปแบบแล้วใช้ได้หรือไม่ ไหนช่วยตอบมาหน่อยสิคะ อะไรนะ ผู้จัดการฉันบอกว่าใช้ได้ตากล้องใช้ได้ไหมคะตากล้องตัวเล็กกับตัวใหญ่ หมายถึงว่ากล้องตัวเล็กกับตัวใหญ่ <laughs> ในทีมงานบอกอะไรยกตัวอย่างร้านอาหารหน่อยค่ะมีต้องห้ามอะไรบ้างโอเคเดี๋ยวว่ากันนะคะ เมื่อกี้ก่อนใช้ได้ไหมคำตอบก่อนเลยละกันอุยตายเลยนะคะเดี๋ยวต้องไปไลฟ์ในกลุ่มคำตอบก็คือ ใช้ได้ค่ะ ค่ากระดาษใช้เป็นค่าใช้จ่ายได้แวตที่เกิดขึ้นใช้ได้เพราะอะไรคะคุณก้าวข้ามไปแล้วไงคุณก้าวข้าม2เหตุการณ์ไปแล้วอย่างแรกไปซื้อของจากเซเว่นมีบิลอย่างย่อถ้าแบบนั้นใช้เป็นค่าใช้จ่ายได้ภาษีซื้อใช้ไม่ได้เป็นต้องห้ามเพราะไม่มีชื่อที่อยู่พอคราวนี้คุณไปขอมาแบบเต็มๆและ ใช้ได้ทั้งค่าใช้จ่ายและแวต อีกเคสหนึ่งนะคะอีกเคสหนึ่งอ่ะโหแต่ตอบมากันเต็มเลย คราวนี้ ครูอัดเนี่ยนะคะมีรถตู้ของบริษัทอยู่คันหนึ่งนะคะจำนวนที่นั่งเนี่ย เป็นเวลไฟกันละกันเวลไฟก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นรถสบายๆของผู้บริหารใช่ไหมคะ ครูอัดเนี่ย ให้ทาง driver เติมน้ำมันเพื่อที่จะขับไปประชุมที่หัวหินไปกลับ1,000แม่ ไปเพื่อประชุมนะจริงๆนะพี่ดาไปเพื่อประชุม ค่าน้ำมัน ใช้เป็นค่าจ่ายได้ไหมค่อยๆตอบสมาชิกช่วยตอบหน่อยเฉพาะค่าน้ำมันกัน ค่าน้ำมัน1,000ภาษี70 บาท ค่าน้ำมันใช้เป็นค่าจ่ายได้ไหมพี่ดา พี่โคกได้ไหมคะค่าน้ำมันได้ แล้วภาษีซื้อในบิลค่าน้ำมันสมมติเขียนมาเป็นชื่อบริษัทออกเป็นใบเสร็จใบกำกับเต็มรูปแบบเรียบร้อยค่าน้ำมันใช้ได้ไหม ค่อยๆตอบนะคะค่าน้ำมันใช้ได้ไหม แวตในค่าน้ำมันของรถตู้เวลไฟใช้ได้หรือไม่ รถตู้บริษัทเนี่ยเริ่มฉลาดนะคะรถตู้ชื่อบริษัท แวต ภาษีซื้อในใบเสร็จค่าน้ำมันที่เดินทางไปกับหัวหินเพื่อไปประชุม ใช้เป็นภาษีซื้อได้หรือไม่เพราะค่าน้ำมันใช้ได้อยู่แล้วไปเพื่อกิจการ แวตใช้ได้หรือไม่คำตอบคือใช้ไม่ได้ เป็นภาษีซื้อต้องห้าม หลายคนเริ่มฟังแล้วเอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าภาษีซื้ออะไรห้ามกับไม่ห้ามอันนี้กราบเรียนตามตรงต้องใช้เรื่องของการศึกษาเจาะลงไปในแต่ละกรณีหรือนะคะรวมเราเรียกกันว่าสามารถเข้าไปอ่านในประมวลรัษฎากรภาษีอากรวันนี้เราถือหนังสือมาปะ ไม่ได้ถือมาเนาะวันนี้เนาะ ในประมวลรัษฎากรภาษีอากรนะคะมีการออกล่าสุดของปี64ใช่ไหมพี่ส้ม64หรือ63นะคะ64แล้วนะคะสำนัก ร้านหนังสือทุกเล่มเกือบน่าจะมีนะคะรู้สึกเราซื้อที่ศูนย์หนังสือจุฬาก็มี ใช่ไหมคะร้านหนังสือทั่วไปก็มีนะคะประมวลรัษฎากรภาษีอากร เข้าไปที่บทของภาษีมูลค่าเพิ่มเข้าไปที่บทย่อยของภาษีซื้อต้องห้ามหลายอย่างมากมันมีได้หลายอย่างมากและรวมถึงนะคะ อยากจะบอกอย่างนี้ค่ะ เคสเมื่อกี้เป็นเรื่องของรถตู้ของผู้บริหาร ไปเพื่อกิจการค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันเบิกได้แวตใช้ไม่ได้แต่กลับกันกระบะที่ออฟฟิศกระบะตอนเดียวนะ ที่มีคนขับกับคนนั่งข้างๆ ข้างหลังไม่มีที่นั่งนะเป็นตู้ปิด ขับไปส่งของไปกับหัวหินเติมน้ำมันดีเซล1,000กระบะ ค่าน้ำมันเป็นค่าใช้จ่ายได้ไหมตอบค่ะตากล้องเป็นได้คุณอยู่ในห้องส่งนะคะคุณต้องช่วยกันนิดนึง นะคะ น้ำมันกระบะใช้ได้รถกระบะรถบริษัทนะ แวต จากการเติมน้ำมันของกระบะคันนั้นใช้ได้หรือไม่ ใช้ได้ แวตภาษีซื้อของการเติมน้ำมันของรถเก๋งคันนั้นใช้ไม่ได้อะ กรมสรรพากรกำหนดว่าห้ามใช้ แวต ของการเติมกระบะ ไปกับหัวหินส่งของนะคะ ของรถกระบะคันนั้น ใช้ได้เห็นไหมคะดังนั้นคุณก็ต้องเรียนรู้ว่าอ๋อคำว่าต้องห้ามมีสองแบบแบบบิลถูกต้องแต่ห้ามใช้สรรพากรบอกว่าไม่ให้ใช้กับบิลไม่ถูกต้องยังไงก็ใช้ไม่ได้แม้เรื่องของน้ำมันรถแค่เปลี่ยนประเภทกันแวตยังใช้ได้กับใช้ไม่ได้มันเป็นเรื่องราวที่เราต้องศึกษาเพิ่มเติมนะคะสม่ำเสมอดังนั้นจะมีอยู่หน้าเว็บหนึ่งของกรมสรรพากรนะคะเดี๋ยวทีมงานฝากเอาลิงก์นี้นะคะแปะเข้าไปใน detail ด้วยมาดูตรงนี้สักหน่อยหนึ่งค่ะ หน้าจอค่ะ เห็นไหมคะขึ้นไหมคะหน้าจอนะคะ เป็นนะคะลิงก์เว็บไซต์จากกรมสรรพากรนะคะในหัวข้อ Insight ภาษีนะคะซึ่งจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภาษี ซื้อต้องห้ามในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มจริงๆนะคะ artwork นี้หนังสือเล่มนี้นะคะทำออกมาใช้เวลาพอสมควรแล้วนะคะหลายปีแล้วแต่ประเด็นก็คือเมื่อกี้นั่งอ่านก็ยังเป็นข้อมูลที่ใช้การได้อยู่นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะตั้งแต่หน้า 14 เป็นต้นไปว่าด้วยเรื่องภาษีซื้อต้องห้ามนะคะดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านนะคะได้ลองอ่านกันเดี๋ยวไปลองดาวน์โหลดดูนะคะว่า หัวข้อนี้อ่านสบายๆเป็นรูปแบบของหนังสือที่เข้าใจง่ายนะคะเน้นการเป็นอินโฟกราฟิกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะซึ่งคุณสามารถเข้าไปตามอ่านนะคะในเขาเรียกว่าหัวข้อมาตราตรงนี้จ้ะพูดถึงมาตราละคันนะคะ 82/5 แห่งประมวลรัษฎากรนะคะและประกาศของอธิบดีกรมสรรพากรนะคะก็จะมีประกาศต่อกันมาเรื่อยๆแต่โดยส่วนใหญ่ก็คืออยู่ใน เครือข่ายนี่แหละค่ะเรื่องของกลุ่มภาษีซื้อต้องห้ามนะคะก็จะมีว่าไปนะคะว่ามีอะไรยังไงข้อมูลเป็นอะไรนะคะ จริงๆคู่มือค่อนข้างพอใช้ได้นะคะส่วนกรณีศึกษาก็มีพอสมควรนะคะนี่กรณีศึกษาเห็นไหมคะบ้านพักค่ารับรองต้องจัดการยังไงนะคะบุคคลที่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องว่าไปนู่นนี่โน่นนั่นนะคะเนี่ยใบกำกับภาษีซื้อถ้าเป็นภาษีซื้อที่ใบกำกับอย่างย่อต้องจัดการยังไงโอ้โหลิ้นพันกันนะคะนี่ว่าด้วยเรื่องของรถยนต์นะคะพี่ส้มเดี๋ยวตอน คืนนี้นะคะ 2 ทุ่มอีก7 นาทีนะคะทุกท่านตอนนี้กี่ท่านนะคะตอนนี้400 กว่าท่านหากท่านเป็นสมาชิกนะคะในกลุ่มภาษีพื้นฐานนะคะหลักสูตรการเรียนออนไลน์นี่ค่ะภาษีพื้นฐานนะคะเตรียมตัวเข้าไปเรียนกันในกลุ่มปิดภาษีพื้นฐานนะคะเป็นกลุ่มปิดเฉพาะสำหรับท่านที่ลงทะเบียนเรียนเท่านั้นนะคะเราเรียนกันตั้งแต่ต้นเดือนปูพื้นฐานตั้งแต่ภาษีมีอะไรบ้างนะจ๊ะต้องยื่นวันไหนหลักเกณฑ์เท่าไหร่สอนแม้กระทั่งว่าเป็น step แบบเขาเรียกว่า step by step ยื่นออนไลน์ถ้าคุณเป็นกิจการเล็กๆเพิ่งเปิดโอ้ยังไม่ได้อยากจ้างสำนักงานบัญชีอยากจะยื่นภงด1353ด้วยตนเองฉันมีกิจการยังไม่จดแวตทำเองได้ไหมบอกได้เลยค่ะว่าคลิปที่ทำไปนะคะทั้งครูอัดพี่ส้มแล้วก็น้องนิวเนี่ยได้มีการบันทึกหน้าจอยื่นภาษีไปแม้กระทั่งว่าตัวผู้ช่วยของอัดพี่ส้มนะคะยอมที่จะเอารายได้ของตัวเองยื่นภาษีเงินได้ภงด9091ที่ต้องยื่นในช่วงนี้จนถึงกลางปียื่นเองมีการโชว์เป็นขั้นตอนอย่างเป็นลำดับขั้นตอนเรียบร้อยความยาวที่ผ่านมาน่าจะประมาณสัก10 ชั่วโมงแล้วไหม ซีรีส์เกาหลีย่อมๆ1อัน10 ชั่วโมงนะพี่โคกลงไปแล้ว10 ชั่วโมงนะคะส่วนใหญ่จะเป็นวิดีโอนะคะครั้งแรกเป็นการไลฟ์นะคะสอบถามข้อมูลเรื่องบัญชีภาษีเยอะแยะเลยครั้งที่2 3 4เป็นวิดีโอที่ตัดต่อใส่เนื้อหาเข้าไปหลายหลายชั่วโมงมากนะคะรวมทั้งหมดที่ผ่านมา10 ชั่วโมงนิดๆแล้ววันนี้ค่ะวันพฤหัสที่18นะคะวันอังคารหน้าและวันพฤหัสถัดไปอีก3ครั้งเราจะมาไลฟ์เพื่อตอบคำถามอย่างเดียวรวบรวมคำถามจากในแฟนเพจและคำถามที่หลายท่านส่งมากับบัญชีอย่างง่ายนะคะวันนี้ มาดูกันค่ะว่า50คำถามเกี่ยวกับเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีมูลค่าเพิ่มต้องห้าม ภาษีซื้อต้องห้ามเนี่ยต้องมีการจัดการยังไงบ้างอะไรบ้างซื้อของมาจากต่างประเทศนำเข้ามาจากประเทศจีนนะคะไม่มีภาษีซื้อดำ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 ดินดินมาโอ้โหจัดการยังไงถ้าต้องมาขายแบบเปิดบิลซื้อของจากตลาดไม่เปิดบิล ไม่มีใบกำกับถูกต้องซื้อมาจากหน้าเขียงแต่ร้านอาหารของเรามีภาษีขายเราจะมีการแมทชิ่งชนรายการค้ายังไงหลายสิ่งอย่างนะคะกับข้อมูลที่วันนี้เตรียมกันเอาไว้ในการไลฟ์ลงหน้ากลุ่มปิดภาษีพื้นฐานสำหรับสมาชิกนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันสำหรับท่านไหนสนใจสามารถ inbox สอบถามแฟนเพจบัญชีอย่างง่ายยังทันนะจ๊ะสำหรับ 2 ทุ่มนี้และการไลฟ์ในครั้งต่อไปอังคารหน้าและพฤหัสหน้าบอกได้เลยนะคะว่าสำหรับวันพฤหัส เราจะมีการเปิดนะคะช่องให้คุณฝากคำถามใน Google Drive นะคะแล้วคำถามนั้นนะคะจะมาไล่ตอบในการไลฟ์ครั้งสุดท้ายแบบคำถามต่อคำถามให้กับสมาชิกทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแฟนเพจบัญชีง่ายและครูอัดก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนอย่าลืมนะคะเดี๋ยวเราไปกดลิงก์ดาวน์โหลดให้ไปอ่านเล่นๆกันก่อนนะคะในเรื่องของภาษีซื้อต้องห้ามเอกสารข้อมูลจากกรมสรรพากรนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ